สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Escape Room เป็นหนังปี สองพันสิบเก้า จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณต้องเล่นเกมที่ใช้ชีวิตเป็นเดิมพัน ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ชายคนหนึ่งที่กำลังพยายามจะไขปริศนาเกมปลดล็อกห้องในด่านสุดท้ายเพื่อรับเงินรางวัลก้อนโตแต่ทว่าด้วยเวลาอันน้อยนิดบวกกับผนังห้องที่ค่อยๆบีบเข้ามาก็ทำให้เขาไม่สามารถหาคำตอบได้และแพ้ไปในที่สุด ที่เมืองชิคาโกโซอี้เด็กสาวผิวสีเธอเป็นเด็กฉลาดเรียนเก่งและรอบรู้ในทุกๆเรื่องแต่เธอมีปมฝังใจบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกกลัวในการขึ้นเครื่องบินส่วนเจสันเขาเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและยังเป็นคนที่ชอบเป็นที่หนึ่งในทุกเรื่องและเบนพนักงานร้านขายของที่มีปัญหาติดสุราเขาเอาแต่เก็บตัวอยู่หลังร้านและไม่ยอมออกไปพบเจอผู้คนชีวิตของเขาช่างน่าเบื่อและวนลูปอยู่แบบเดิมทุกวันทั้งสามคนนี้ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกันเลยแม้แต่นิดจนเมื่อวันหนึ่งมีกล่องปริศนาส่งมาถึงพวกเขาทำให้โซอี้เจสันและเบนไม่อาจจะเก็บความสงสัยที่อยากจะรู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในกล่องเอาไว้ได้พวกเขาใช้เวลาในการหาวิธีเปิดอยู่หลายวันจนเมื่อมันสำเร็จก็มีตั๋วผ่านทางโผล่ออกมาจากกล่องมอบให้กับพวกเขาเป็นรางวัลในตั๋วนั้นระบุเอาไว้ว่าขอเชิญคุณให้เข้าร่วมเล่นเกมไขปริศนาห้องลับ Escape Room ผู้ชนะจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์หรือประมาณ สามแสน บาทพร้อมกับให้ที่อยู่ในการเดินทางมาเล่นเมื่อถึงวันรุ่งขึ้นก็ไม่ได้มีแค่พวกเขาที่เดินทางมาที่นี่แต่ยังมีอแมนดาสาวสวยสุดเซ็กซี่ไมค์ชายวัยกลางคนและแดนนี่เด็กเนิร์ดที่ชื่นชอบในการเล่นเกมไขปริศนาเป็นชีวิตจิตใจก่อนที่เกมจะเริ่มพวกเขาก็ถูกยึดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดเพื่อไม่ให้วิธีเล่นรั่วไหลออกไปขณะที่ทั้งหกคนกำลังพูดคุยทำความรู้จักกันแดนนี่ก็บอกว่าเกมนี้มันต้องสนุกมากแน่ๆเพราะในอินเทอร์เน็ตต่างล่ำลือกันว่ายังไม่เคยมีใครเอาชนะเกมนี้ได้ถ้าพวกเราทำสำเร็จเราจะไม่ได้แค่เงินรางวัลแต่เราจะมีชื่อเสียงและกลายเป็นที่รู้จักจากคนทั่วโลกแต่ไมค์กลับดูไม่ค่อยเข้าใจเพราะหลานชายของเขาเป็นคนเปิดกล่องและให้ตั๋วผ่านทางแก่เขามาเล่นเกมนี้แดนนี่เลยอธิบายสั้นๆว่าแค่หาทางออกไปจากห้องก่อนจะหมดเวลาก็ชนะแต่ถ้าไม่ทันทีมงานก็จะเข้ามาเฉลยคำตอบและพวกเราก็จะแพ้แค่นั้นเองตอนนี้พวกเราแค่ต้องรอให้ game master มาอธิบายกฎต่างๆและเกมก็จะเริ่มต้นขึ้นเมื่อได้ยินดังนั้นเบนก็ขอตัวออกไปสูบบุหรี่เพื่อฆ่าเวลาระหว่างรอแต่เมื่อเขาพยายามเปิดประตูลูกบิดก็หลุดออกมาและไม่สามารถเปิดประตูออกไปได้แดนนี่เลยเดินเข้ามาดูและสังเกตเห็นว่ามีชุดตัวเลขบางอย่างซ่อนอยู่ที่ขอบลูกบิดเขาเลยคิดว่าที่ game master ไม่ยอมออกมาสักทีก็เพราะว่าเกมนี้มันได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ที่พวกเราได้เข้ามาในห้องนี้แล้วต่างหากทุกคนเลยช่วยกันค้นหาคำใบ้ต่างๆที่ซ่อนอยู่ในห้องและเป็นไม้ที่เจอเข้ากับไขควงที่ซ่อนอยู่ในหนังสือโซอี้ที่ได้เห็นเธอก็คิดว่าชื่อหนังสือที่มีเลขสี่ ห้าหนึ่ง อาจจะเป็นรหัสเปิดประตูเธอเลยลองใส่มันไปที่ลูกบิดแต่มันกลับทำให้หลอดทำความร้อนที่เพดานห้องติดขึ้นและห้องนี้ก็ค่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆจนอแมนด้าและเจสันรู้สึกไม่ปลอดภัยทั้งคู่เลยไปเคาะกระจกเรียกพนักงานที่อยู่ในห้องสังเกตการแต่พนักงานกลับตอบด้วยคำพูดซ้ำๆว่ากรุณารอสักครู่เจ้าหน้าที่ของเรากำลังจะมาและที่เคาน์เตอร์ของพนักงานก็มีรูไขกุญแจเพื่อเปิดกระจกที่เอาไว้ติดต่อพนักงานเบนเลยจะใช้ถังดับเพลิงทุบใส่กระจกให้แตกและเขาก็พบว่าถังดับเพลิงถังนั้นมันทำจากพลาสติกและไม่สามารถใช้ทุบกระจกได้ด้วยความหงุดหงิดเบนเลยโยนมันลงไปที่พื้นและทันใดนั้นหลอดให้ความร้อนที่เสาห้องก็ติดขึ้นทำให้อากาศร้อนยิ่งขึ้นกว่าเดิมแต่เมื่อโซอี้ดูที่ถังดับเพลิงถังนั้นดีๆเธอก็พบว่ามีกุญแจเสียบเอาไว้อยู่ที่ถังใบนั้นเธอเลยเอามันไปไขที่กระจกและเปิดมันออกทำให้ทุกคนพบว่าพนักงานที่นั่งอยู่ในนั้นเป็นแค่เพียงหุ่นรองเสื้อพร้อมกับเสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นเมื่อเจสันรับสายก็มีเสียงพูดว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่เกมกรุณาปฏิบัติตามกฎทำให้พวกเขาไม่เข้าใจว่ามันหมายถึงกฎอะไรพร้อมกับพัดลมที่ผนังที่พัดลมร้อนมาใส่พวกเขาจนห้องนี้กลายเป็นเตาอบอแมนดาเธอหวาดกลัวเป็นอย่างมากและเริ่มที่จะสติแตกโซอี้เลยไปกดน้ำที่ตู้และเอามาให้อแมนดาดื่มเพื่อให้เธอใจเย็นลงและโซอี้ก็เห็นเข้ากับคำใบ้แรกที่ติดอยู่ที่ผนังมันเขียนเอาไว้ว่าด็อกเตอร์วูตั้นอยู่ได้ขอให้ใช้ที่รองแก้วตลอดเวลาโซอี้ที่พอจะแกะปริศนาออกเลยไปที่โต๊ะและลองใช้มือกดลงไปที่แผ่นรองแก้วและแล้วทางที่จะผ่านไปยังห้องต่อไปก็ถูกเปิดและปิดลงในเวลาอันรวดเร็วเพราะมันจำเป็นต้องกดแผ่นรองแก้วทั้งหกแผ่นเอาไว้ตลอดเวลาเมื่อรู้ดังนั้นไมค์เบนและแดนนี่เลยเข้ามาช่วยกันกดอีกห้าแผ่นที่เหลือเจสันที่พยายามจะทำตัวเป็นผู้นำเลยขออาสาเป็นคนเข้าไปสำรวจดูข้างในให้ก่อนและเขาก็ได้พบกับทางออกแต่มันมีตะแกรงปิดเอาไว้อยู่ไมค์ที่มีไขควงเลยให้อแมนด้ามากดแทนเขาและตามเข้าไปช่วยเจสันถอดตะแกรงออกเมื่อถอดออกได้ไมค์ก็เรียกให้อแมนด้าตามเข้ามาทำให้เหลือโซอี้เบนและแดนนี่ที่ต้องใช้ทั้งสองมือในการกดแผ่นรองแก้วทั้งหกแผ่นเอาไว้และอุณหภูมิในห้องก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆจนไม่สามารถทนอยู่ได้ส่วนอแมนด้าขณะที่เธอกำลังคลานเข้าไปในท่อเธอก็ต้องเจอเข้ากับภาพเหตุการณ์ในอดีตที่ตามมาหลอกหลอนเธอเคยเป็นทหารที่ร่วมรบในสงครามและถูกกับระเบิดทำให้แผ่นหลังของเธอถูกเผาจนได้รับบาดเจ็บซึ่งความเจ็บปวดนั้นมันก็ไม่ต่างจากตอนนี้เท่าไหร่นักส่วนโซอี้เธอก็สามารถหาวิธีไขปริศนาได้โดยการใช้แก้วใส่น้ำให้เต็มและวางเอาไว้ที่แผ่นรองแก้วแทนการใช้มือกดและหลังจากที่โซอี้หนีออกไปได้ เบนและแดนนี่ก็ต้องรีบเติมน้ำมาวางให้เต็มในอีกสี่ช่องที่เหลือแต่ทว่าน้ำใน cooler กลับไม่พอสำหรับแก้วสุดท้ายเพราะอแมนดาได้กินมันเข้าไปในตอนแรกเบนเลยยอมเสียสละใช้เหล้าของเขาที่พกติดตัวอยู่ตลอดเทใส่แก้วแล้วมันก็พอดีอย่างไม่น่าเชื่อทำให้ทั้งคู่หนีออกมาได้อย่างหวุดหวิดก่อนที่ห้องจะถูกเผาด้วยเปลวไฟที่ออกมาจากเพดานและที่ห้องถัดไปอแมนดาเธอก็เริ่มโวยวายและเรียกให้พนักงานมาพาเธอออกไปเพราะเธอไม่อยากจะเอาชีวิตมาเสี่ยงกับเกมนี้แต่ก็ไม่มีการตอบรับใดๆกลับมาไมค์ได้ถามแดนนี่ที่ยังดูสนุกกับเกมว่าเราต้องเสี่ยงตายไปอีกกี่ห้องเกมถึงจะจบแดนนี่ตอบว่าปกติที่เขาเคยเจอมาก็ประมาณห้าห้องแต่ไม่ต้องห่วงมันปลอดภัยแน่นอน Game Master อาจจะแค่แกล้งให้พวกเราตื่นเต้นมากขึ้นซึ่งดูเหมือนว่าทุกคนจะไม่คิดเช่นเดียวกับแดนนี่ส่วนเจสันเขาก็เจอเข้ากับแม่กุญแจที่ล็อกทางออกเอาไว้มันจำเป็นต้องใส่อักษรย่อเจ็ดตัวถึงจะเปิดมันออกได้ทุกคนเลยช่วยกันค้นหาคำใบ้และเป็นไมค์ที่เจอคำใบ้แรกมันเขียนเอาไว้ว่ามีชื่อในประวัติศาสตร์เจสันเลยถามโซอี้ที่เป็นเด็กเรียนเก่งว่ามีประธานาธิบดีคนไหนบ้างที่มีนามสกุลเจ็ดตัวอักษรซึ่งเธอก็ได้บอกมาหลายชื่อแต่ก็ไม่มีสักชื่อที่สามารถใช้ได้ส่วนเบนเขามองไปที่เขาสัตว์ที่ประดับอยู่ในห้องและทันใดนั้นเขาก็นึกถึงสมัยวัยรุ่นที่เขาเคยขับรถและร้องเพลงไปพร้อมกับเพื่อนๆอย่างมีความสุขและเนื้อเพลงนั้นก็คือคำตอบในการเปิดประตูเมื่อทุกคนออกมาข้างนอกก็พบว่าที่ห้องต่อไปเป็นเมืองหิมะที่มีอากาศหนาวและมันก็ดูเหมือนว่าจะหนาวขึ้นเรื่อยๆด้วยพัดลมเยือกแข็งที่พัดออกมาจากผนังทำให้พวกเขาต้องรีบแยกกันออกไปค้นหาคำใบ้เจสันเจอประตูแต่ยังไม่เจอกุญแจส่วนโซอี้เธอเจอคำใบ้แรกที่บอกว่าทิศเหนือคือคำโกหกแต่ก็ยังไม่มีใครสามารถหาคำตอบได้และอแมนดาเธอเจอเข้ากับเสื้อกันหนาวที่มีแค่เพียงตัวเดียวเหมือนกับว่า Game Master จะจงใจให้ทั้งหกคนต้องต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงเสื้อกันหนาวแต่พวกเขาจะไม่ยอมทำแบบที่พวกมันต้องการเลยตกลงกันว่าจะผลัดกันใส่โดยเริ่มที่โซอี้เป็นคนแรกไมค์เดินกลับมารวมกลุ่มพร้อมกับเบ็ดตกปลาที่เพิ่งจะหาเจอและมันก็อาจจะมีไว้ตกบางอย่างขึ้นมาจากหลุมที่พื้นส่วนโซอี้เมื่อเธอล้วงมือเข้าไปในเสื้อกันหนาวก็เจอเข้ากับเข็มทิศที่นำทางเธอไปยังหุ่นสตาฟหมีเมื่อเธอล้วงมือเข้าไปในปากก็เจอเข้ากับแม่เหล็กที่ซ่อนอยู่ในนั้นเธอเลยเดินกลับมาหาทุกคนเลยใช้แม่เหล็กผูกติดกับปลายเบ็ดและหย่อนมันลงไปในหลุมที่พื้นและเมื่อไม้หมุนเบ็ดขึ้นมาก็เจอเข้ากับก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่มีกุญแจแช่อยู่ในนั้นอแมนดาและไมค์เลยช่วยกันทุบก้อนน้ำแข็งให้แตกแต่มันก็ไม่เป็นผลเจสันเลยขอไฟแช็กจากเบนเพื่อจะใช้มันละลายน้ำแข็งแต่เบนได้ยืนอยู่ห่างจากทุกคนเพราะเขากำลังสูบบุหรี่อยู่และเป็นอแมนดาที่เป็นคนไล่เขาให้ออกไปยืนไกลๆเบนเลยโยนไฟแช็กส่งกลับมาให้แต่มันก็ไม่ถึงและตกลงที่พื้นเมื่อแดนนี่เดินไปเก็บพื้นน้ำแข็งก็แตกออกและเขาก็ตกลงไปในน้ำที่เย็นเยือกและโดนกระแส น้ำซัดไปติดที่ใต้พื้นน้ำแข็งจนทำให้จมน้ำตายทุกคนต่างหวาดกลัวและกรีดร้องที่เกมนี้เริ่มจะอันตรายขึ้นเรื่อยๆเมื่อไม่มีไฟแช็กทุกคนเลยช่วยกันใช้ความร้อนจากมือจับก้อนน้ำแข็งให้ค่อยๆละลายและสลับกันใส่เสื้อกันหนาวเพื่อไม่ให้หนาวตายไปซะก่อนมันทำให้เจสันได้นึกถึงภาพในอดีตที่เขาเคยอยู่ในสภาพเช่นนี้มาก่อนโดยที่คนข้างๆเขาไม่ยอมแบ่งเสื้อกันหนาวให้เมื่อเวลาผ่านไปน้ำแข็งก็ละลายจนสามารถหยิบกุญแจออกมาได้เจสันเลยใช้กุญแจนั้นเปิดประตูที่เขาเป็นคนเจอแต่ประตูนั้นก็ยังไม่เปิดออกแต่กลับกลายเป็นประตูด้านหลังที่ถูกเปิดแทนพร้อมกับพื้นน้ำแข็งที่ค่อยๆแตกออกทำให้พวกเขาต้องรีบวิ่งกลับมาด้านหลังและรอดไปได้อย่างหวุดหวิดในห้องต่อไปทุกอย่างเป็นเหมือนปกติแต่ที่ผิดแปลกไปก็คือห้องนี้ทุกอย่างจะกลับหัวเมื่อมองไปรอบๆเจสันก็เจอเข้ากับประตูทางออกแต่มันไม่มีลูกบิดติดอยู่และปริศนาของห้องนี้ก็คือต้องหาลูกบิดให้เจอนั่นเองขณะที่ไมค์กำลังจะเดินไปดูที่อีกฝั่งของห้องพื้นที่เขาเหยียบก็หลุดออกและตกลงไปข้างล่างโชคดีที่เบนเข้ามาจับเขาเอาไว้ได้ทันเลยทำให้ไมค์รอดชีวิตอแมนด้าที่ปีนขึ้นไปหาคำใบ้อยู่ข้างบนเธอก็เจอเข้ากับตู้นิรภัยที่ต้องใส่รหัสสี่ตัวทุกคนเลยช่วยกันเดารหัสแต่มันก็ไม่ถูกต้องเมื่อโซอี้มองไปที่กำแพงเธอก็เจอเข้ากับปริศนาชิ้นต่อไปโซอี้เลยขอให้ไมค์ช่วยดันตัวเธอขึ้นไปข้างบนจากนั้นเธอก็เริ่มสลับภาพไปมาพร้อมกับพื้นที่ค่อยๆหลุดออกในทุกครั้งที่เพลงในห้องจบลงเหมือนกับเกมเก้าอี้ดนตรีเมื่อโซอี้ต่อภาพเสร็จมันก็คือสีของลูกสนุกที่มีตัวเลขติดอยู่พวกเขาเลยบอกให้อแมนดาใส่ตัวเลขพวกนั้นเข้าไปแต่มันก็ยังไม่ใช่อยู่ดีทำให้ไมค์และเบนต้องปีนขึ้นมาอยู่กับโซอี้พอพื้นในห้องกำลังหลุดลงไปจนเกือบจะหมดแต่ชั้นที่โซอี้ก่ออยู่มันรับน้ำหนักของทั้งสามคนไม่ไหวเธอเลยจะย้ายที่เพื่อให้เบนและไมค์ไม่ต้องเสี่ยงที่จะตกลงไปขณะที่โซอี้กำลังจะกระโดดไปหาเจสันเธอก็พลาดตกลงไปที่พื้นที่กำลังจะหลุดออกพร้อมกับภาพในอดีตของเธอที่ผ่านเข้ามาโซอี้เคยรอดชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินตกได้อย่างปาฏิหาริย์แต่แม่ของเธอนั้นดูเหมือนว่าจะไม่รอดเจสันตามลงมาเรียกโซอี้จนเธอได้สติและพาเธอขึ้นไปยังที่ปลอดภัยก่อนที่พื้นห้องจะตกลงไปข้างล่างทันใดนั้นโซอี้ก็นึกอะไรบางอย่างออกเธอบอกให้อแมนดาลองใส่รหัสเดิมจากหลังไปหน้าดูและมันก็ได้ผลลูกบิดได้อยู่ในมือของอแมนดาเป็นที่เรียบร้อยแต่ปัญหาต่อไปก็คือเธอจะต้องข้ามไปหาอีกสี่คนที่รออยู่อีกฝั่งเธอกระโดดเกาะโต๊ะพูลอย่างกล้าหาญและค่อยๆเคลื่อนที่มาทีละนิดแต่ลูกบิดที่เธอใส่เอาไว้ในกระเป๋ากางเกงก็หลุดออกและตกลงไปที่พื้นที่เหลือแค่แผ่นสุดท้ายในห้องอแมนดาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องกระโดดลงไปเก็บมันขึ้นมาทันใดนั้นเองเพลงสุดท้ายก็จบลงเธอรีบคว้าลูกบิดและโยนไปให้เจสันพร้อมกับพื้นห้องที่หลุดออกโชคดีที่เธอสามารถจับสายโทรศัพท์เอาไว้ได้ทันแต่สายโทรศัพท์นั้นก็ไม่แข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักเธอเอาไว้ได้ทำให้อแมนด้าร่วงตกลงไปข้างล่างและมันก็เป็นการเสียสละชีวิตเพื่อให้ทุกคนรอดไปได้ เจสันใส่ลูกบิดเข้ากับประตูและพาทุกคนออกไปยังห้องต่อไปที่นั่นมีเตียงพร้อมกับแฟ้มประวัติของทุกคนวางเอาไว้โซอี้หยิบของอแมนดาขึ้นมาและอ่านให้ทุกคนฟังว่าอแมนดาเธอเป็นเพียงคนเดียวที่รอดตายจากเหตุระเบิดในสงครามอิรักส่วนโซอี้เธอก็รอดตายคนเดียวจากเหตุเครื่องบินตกและเอาชีวิตรอดในป่าดงดิบได้ถึงเจ็ดวันก่อนที่จะได้รับความช่วยเหลือเจสันเขาไปล่องเรือกับเพื่อนและถูกคลื่นลูกใหญ่ซัดจนเรือคว่ำและมีเสื้อกันหนาวเหลือแค่ตัวเดียวสำหรับคนสองคนและเพื่อนของเขาก็มีอาการจิตหลอนจนว่ายน้ำออกไปจากซากเรือและเสียชีวิตอยู่กลางทะเลวันต่อมายามชายฝั่งก็มาช่วยเหลือเจสันเอาไว้ได้ทันและเสื้อกันหนาวในห้องแช่แข็งก็เป็นลายเดียวกับที่เพื่อนเจสันใส่ส่วนเบนสมัยที่เขายังเรียนอยู่เขาได้พาเพื่อนๆขับรถออกไปเที่ยวด้วยกันด้วยความเมาและคึกคะนองก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุทำให้ทุกคนเสียชีวิตยกเว้นเบนแค่คนเดียวและเพลงที่เขาใช้ในการเปิดประตูก็คือเพลงที่ร้องกับเพื่อนๆก่อนที่อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นและไมค์เขาเป็นคนขุดเหมืองที่รอดชีวิตมาได้จากเหตุดินถล่มส่วนของแดนนี่เขาถูกก๊าซพิษที่รั่วไหลทำให้เสียชีวิตทั้งครอบครัวแต่มีแค่เขาเพียงคนเดียวเท่านั้นที่รอดชีวิตและเจ้าของเกมนี้ก็คือคนที่รู้ทุกอย่างในชีวิตของพวกเขาเป็นอย่างดีและตอนนี้มันก็คงจะอยากรู้ว่าในหมู่พวกเราที่เป็นคนดวงดีใครเป็นคนที่ดวงแข็งที่สุดจากนั้นก็มีวิดีโอเปิดขึ้นมาพร้อมกับเวลาที่กำลังเดินถอยหลังอีกห้านาทีพวกเขารีบค้นหาคำใบ้และเจอเข้ากับฟิล์มเอ็กซเรย์ที่พอนำมาต่อกันก็กลายเป็นภาษามือที่มีความหมายว่าเครื่องวัดหัวใจแต่โซอี้เธอกลับไม่ช่วยทุกคนไขปริศนาเธอไล่ทุบกล้องวงจรปิดในห้องทุกตัวเพราะคิดว่ามีคนกำลังแอบดูและคอยกลั่นแกล้งเราอยู่ตลอดเหมือนที่อแมนดาโดนส่วนเจสันเขาก็เจอเข้ากับถังใส่ก๊าซพิษที่จะพ่นออกมาในตอนที่เวลาหมดพวกเขาเลยใช้เครื่องวัดหัวใจติดใส่ที่เบนแต่มันก็ยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องเลยเปลี่ยนให้ไมค์เป็นคนทดสอบแทนและเบนก็ไปช่วยห้ามโซอี้เพื่อไม่ให้เธอสติแตกไปเสียก่อนเจสันหยิบเครื่องปั๊มหัวใจขึ้นมาเพราะเขาคิดว่าอาจจะต้องทำให้หัวใจของไมค์เต้นแรงจนถึงขีดสุดถึงจะผ่านไปได้ซึ่งตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่เพียงห้าสิบวินาทีเท่านั้นไมค์ที่ไม่ค่อยเต็มใจจึงยอมให้เจสันช็อตไฟฟ้าใส่เขาหัวใจของไมค์เต้นจนเกินสองร้อยครั้งต่อนาทีแต่มันก็ยังไม่สำเร็จและแล้วเวลาก็หมดลงก๊าซพิษค่อยๆถูกปล่อยออกมาพร้อมกับไมค์ที่ได้เสียชีวิตลงเพราะหัวใจวายเจสันเลยคิดว่าอาจจะต้องทำให้หัวใจเต้นช้าที่สุดเขาเลยเอาเครื่องวัดหัวใจติดไว้ที่ตัวเองและกั้นหายใจจนหัวใจของเขาเต้นช้าลงจนเหลือห้าสิบครั้งต่อนาทีและมันก็สำเร็จประตูถูกเปิดออกเจสันรีบวิ่งเข้าไปที่ทางออกพร้อมกับเบนแต่โซอี้นั้นเธอไม่ยอมตามออกไปด้วยเพราะเธอเอาแต่ไล่ทุบกล้องวงจรปิดไม่ยอมหยุดและด้วยก๊าซพิษที่เธอได้สูดดมเข้าไปก็ทำให้โซอี้เสียชีวิตไปด้วยอีกคนเบนที่ได้รู้ว่าเจสันเป็นคนทำให้ไมค์เสียชีวิตเขาก็มองออกว่าที่จริงแล้วเพื่อนของเจสันอาจจะไม่ได้ว่ายน้ำหนีออกไป แต่เจสันนั่นแหละที่เป็นคนฆ่าเพื่อนของตัวเองแล้วแย่งเสื้อกันหนาวตัวนั้นมาใส่คนเดียวเจสันจึงยอมรับและบอกว่าถ้าเขาไม่ทำแบบนั้นเขาจะรอดชีวิตมาได้ยังไงแต่เกมนี้มันกำลังจะสิ้นสุดลงเบนเลยจำใจต้องยอมร่วมมือกับเจสันเพื่อช่วยกันเปิดประตูที่พื้นแต่เมื่อเปิดออกพวกเขาก็มีอาการที่ผิดแปลกไปทุกอย่างรอบตัวเขาบิดเบี้ยวไปหมดเพราะฤทธิ์ของยาบางอย่างที่ Game Master ทาเอาไว้ที่ที่จับประตูพร้อมกับคำใบ้สุดท้ายที่เขียนเอาไว้ว่าคุณสามารถออกไปได้เลยถ้าหายาถอนพิษเจอทั้งคู่พยายามพยุงตัวขึ้นอย่างยากลำบากและเป็นเบนที่สามารถหายาถอนพิษเจอทันใดนั้นเจสันก็พุ่งตัวเข้ามาทำร้ายเบนและทั้งคู่ก็ต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงยาถอนพิษและเป็นเจสันที่พลาดท่าถูกเบนผลักจนเขาน็อกลงกับพื้นและฉีดยาถอนพิษใส่ตัวเองได้ทันก่อนที่มันจะทำให้เจสันเสียชีวิตลงเมื่อเบนลงมาที่ห้องถัดไปก็กลายเป็นห้องในตอนต้นเรื่องและชายคนนั้นก็คือเบนที่เล่นเกมนี้อยู่นั่นเองกลับมาที่โซอี้ที่นอนเสียชีวิตอยู่บนพื้นพนักงานเก็บซากเดินเข้ามาในห้องเพื่อจะจัดการกับร่างของเธอและไมค์แต่แล้วพนักงานก็เห็นเข้ากับสายออกซิเจนที่ห้อยลงมาที่พื้นและมันก็คือแผนการของโซอี้ที่เธอทุบกล้องวงจรปิดจนหมดทุกตัวและเหลือแค่ไมโครโฟนที่ยังสามารถใช้งานได้ก็เพื่อหลอกให้พวกนั้นคิดว่าเธอได้เสียชีวิตไปแล้วแต่ที่จริงแล้วเธอใช้ถังออกซิเจนเพื่อหายใจเธอย่องมาจากด้านหลังและใช้ที่แขวนสายน้ำเกลือทุบใส่พนักงานทั้งสองคนจนสลบและขโมยปืนของพนักงานหนีออกไปจากทางที่พวกนั้นเดินเข้ามาส่วนเบนแท้จริงแล้วเขาไม่ได้กำลังจะแพ้เกมนี้แต่เขาได้หลบเข้าไปข้างในเตาผิงได้ทันก่อนที่ผนังจะถูกบีบและสามารถลอดออกมาจากห้องนั้นได้เมื่อเบนเดินออกมาเขาก็พบกับ Game Master ที่เข้ามาแสดงความยินดีด้วยและ Game Master ก็บอกกับเบนว่าเกมที่เขาเล่นได้ถูกถ่ายทอดไปทั่วโลกเพื่อให้คนที่ชอบในความป่าเถื่อนเสียเงินเข้ามาดูมันพร้อมกับใช้เชือกรัดคอเบนจากทางด้านหลังเพื่อไม่ให้ใครรอดจากเกมนี้ไปบอกตำรวจได้แต่โซอี้ก็มาช่วยเบนได้ทันโดยยิง Game Master จนเสียชีวิตและพากันหนีออกมาข้างนอกหลังจากที่โซอี้พาเบนไปที่โรงพยาบาลเธอก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุแต่เมื่อพวกเขามาถึงตึกที่เคยเป็นห้องปริศนาก็กลายเป็นตึกร้างที่เหมือนไม่มีอะไรเคยเกิดขึ้นที่นี่มาก่อนเหลือแค่เพียงสีที่พ่นเอาไว้ที่ผนังเป็นคำว่าไม่มีทางออกซึ่งเมื่อนำตัวอักษรมาสลับกันก็กลายเป็นคำว่าหวูตั้นหยูชื่อของหมอที่ได้เห็นในตอนแรกและเขาก็อาจจะเป็นเจ้าของเกมนี้ก็ได้ส่วนเบนที่จะเป็นพยานปากสำคัญก็ถูกพบสารเสพติดในร่างกายจนทำให้ตำรวจไม่เชื่อในคำให้การของทั้งคู่หลังจากนั้นหกเดือนโซอี้และเบนก็ได้นัดเจอกันที่ร้านอาหารเพื่อพูดคุยเรื่องของทุกคนโซอี้บอกว่าไมค์ถูกอำพรางคดีว่าหัวใจของเขาวายในห้องน้ำที่สถานีรถไฟ เจสัน มอเตอร์ไซค์พลิกคว่ำ แดนนี่ จมน้ำในทะเล อแมนดา ไปปีนเขาและตกลงมาเสียชีวิต ซึ่งเธอคิดว่าเรื่องนี้มันไม่ยุติธรรมสำหรับใคร และเธอก็อยากจะเปิดโปงพวกมันให้ทั้งโลกได้รู้ความจริง เธอจึงสืบหาหลักฐาน และพบเจอเข้ากับพิกัดที่อยู่ของด็อกเตอร์วูตันหยู เธอเลยชวนให้เบนเดินทางไปกับเธอ ซึ่งเบนก็ตอบตกลง และฉากก็ตัดไปที่เครื่องบินที่กำลังจะตก โดยที่มีแอร์โฮสเตสและสจวตกำลังช่วยกันไขปริศนา และมันก็เป็นการทดสอบของด็อกเตอร์วูตันหยูที่เตรียมเอาไว้ให้กับโซอี้และเบนที่กำลังจะนั่งเครื่องบินมาหาเขา โดยที่มีโอกาสรอดจากเหตุการณ์นี้เพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ สรุปคือ Escape Room คือองค์กรที่จะหลอกให้เหยื่อมาเล่นเกมห้องปริศนาเพื่อชิงเงินรางวัล โดยถ่ายทอดสดไปทั่วโลก และได้รับเงินจำนวนมหาศาลจากผู้ชม พวกมันจะเลือกเอาเฉพาะคนดวงดีมาแข่งขันกัน เพื่อชิงว่าใครดวงดีที่สุด แต่สุดท้ายผู้ชนะก็จะถูกพวกมันฆ่าปิดปาก เพื่อไม่ให้ความลับขององค์กรรั่วไหลออกไปได้ หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ที่ หกจุดสาม คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ